สำหรับต่อนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งใจสำหรับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับการเจริญพระกรรมฐานต่อไปนี้ขอให้ชื่อว่าเป็นคำสอนในระหว่างเข้าพรรษา2521 จะได้ทบทวนกันมาตั้งแต่ต้นเป็นตามลำดับไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพิสูจน์แล้วจากคำสอนที่สอนมาในดับแรกๆยังเห็นว่าบรรดาพิสุสมณีนุมบาสุอุบาศิกาที่รับฟังคำสอนกันมาตั้งแต่ต้น แต่ก็ยังมีปฏิปทาเรื่ออารมใจที่เข้าถึงไม่สมควรแก่การคายคำสอนเพราะว่าเวลาการผ่านมามากก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังบูชากิเลสอยู่เป็นอย่างหนะักทั้งนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาอย่างยิ่ง เพื่อการรักการรับอบรมในการเจริญพระกรรมฐานก็ดีการอุทิศตัวเข้ามาอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาก็ดีเวลาการผ่านมานับเป็นปีแม้แต่ชาญโลกีเบื้องต้นคืออุปจาระสมาธิก็ไม่สามารถจะสรงได้ เป็นที่น่าเสียดายเพราะการเวลาที่ผ่านไปอย่างยิ่งเชนั้นต่อตน,นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพิสุรสมน,นียงมีความตั้งใจดียาบูชากิเล เราอุทิศตนเข้ามาในขอบเขตในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกระเทศเพื่อหวังความดีความจริงคำสอนต่างๆที่มีมาแล้วครบถนทีสุบางรุ่นรับคำสอนมาหลายๆรอบซึ่งเป็นที่น่าสิ้นดาอย่างยิ่ง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงซึ่งยังเป็นผู้ครองเรือนอยู่สามารถก้าวหน้านเลยท่านไปมากอาการอย่างนี้เป็นที่น่าระอามากเราะว่าเราเป็นสาวกของค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเราเป็นปูชนียะบุคคล แต่ก็ทำกำลังใจของตนไม่คู่ควรกับปฏิเวทาที่เขาควรจะแก่การบูชานับตั้งแต่วัดน,นี้เป็นต้นไปสำหรับท่านที่มีกำลังใจยังประกอบด้วยกิเลสมิได้มุ่งหมายความดีตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกะเชต ผมจะให้โอกาสท่านอีกวาระหนึ่งถ้าคำสอนนี้ผ่านพรนษาไปแล้วท่านทั้งหลายยังเอาดีทางกำลังใจไม่ได้ตามสมควรอันนี้ก็ต้องขอรัตนาท่านศึกออกไปจย่ขอบเขตของพระพุทธศาสนาะเราะว่าท่านเป็นอภัพภะบุคคลไม่ควรจะผากาสาวพัด แม้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นเดียวกันระเบียบวินัยใดๆของสำนักมีอยู่จะ่แสแดงถึงอาการไม่เคารพในคำสั่สอนขององค์สมเด็จพระบรมครูอือฝ่าฝืนระเบียบปฏิบัติก็ย่าขอเชิญท่านกลับไปบ้านของท่านไปปฏิบัติให้สบายใจตามอัติยาศัย อันนี้เพราะว่าท่านไม่คู่ควรจะอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาต่อแต่นี้ไปก็มาตั้งใจกันเสใหม่อบรมใจกันให้ดีความจริงการเจริญพระกรรมฐานนี้เป็นการเจริญเพื่อทรงสติสัมปชัญญะและก็เป็นการเจริญให้มีหิริละโอตปะ คือมีความระอายต่อความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วแต่ถ้าว่าเรายังขืนคบความชั่วอยู่ก็แสดงว่าทำตัวไม่คู่ควรกับขอบเขตของพระพุทธศาสนาจัดว่าเป็นอรัชีมีใจด้านเกินไป ถ้ามีอาการอย่างนี้อารมณ์ใจไม่แจ่มใสเราจะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเสียเวลาประกอบกรรมความเลวของท่านของเราในสมัยเป็นครวัตต่อที่นี้ไปขอท่านทั้หลายจงตั้งใจสดับเมื่อฟังแล้วก็ต้องจำ จะจำได้หรือไม่ได้ก็ต้องถือว่าจำได้เมื่อจำได้แล้วก็ต้องปฏิบัติได้ถ้าปฏิบัติไม่ได้ขึ้นชื่อว่าคำว่าให้อาภัยสิ่งกันและกันไม่มีพระพุทธศาสนาต้องการคนดี ตัวอย่างพมะองค์สมเด็จระชินสีบรมศาสันดาสัมมาสัพพะเตยเจ้ายังสมพระชนอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูไม่เคยง้อคนเลวอย่างพระชนะซึ่งเป็นสายชาตินำองค์สมเด็จพระบรมโลกเปนนาดออกสู่มหาพิเนศกรรม แต่ว่าพระชน,นะมาบวชเข้ามาแล้วเป็นคนเลวอง์สมเด็จตถสมาสมพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเหลียวแลและในตอนหลังก็สั่งให้สงลงพมาทันคือไม่คบหาสมาคมด้วยนี่เป็นตัวอย่างจงอย่าถือว่าเข้ามาเป็นพระแล้วผู้บังคับบัญชาจะต้องระคับประคองง้ออยู่เสมอ คนประเภทนี้ไม่มีใครเขาต้องการจะงอกันเพื่อประโยชน์อะไรเขาเอาใจกันแต่คนดีเท่านั้นคนเลวมีหน้าที่อย่างเดียวจะขับไล่ออกไปนอกสถานที่การที่เราจะปฏิบัติความดีในอันดับต้นวันนี้เราพูดกันต้นจริงๆ เรียกว่าขึ้นกอกันจริงๆตามที่บบราณอาจารย์พระพรอาจารย์ต่างๆนับตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาสืบสวนกันเป็นลำดับอันดับแรกองค์สมเด็จพระทรงสวัสดีโสภคทรงแนะนำ ให้นักเจริญพระกรรมฐานทรงอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้เราจะเห็นได้ว่าในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้าทรงหยิบเอาอนาปานุสติกรรมฐานขึ้นมาก่อนถ้าอนาปานุสติกรรมฐานไม่ดีแล้วองค์สมเด็จระชินวร ก็ไม่นำยกขึ้นมาให้ปฏิบัติก่อนไปอันดับต้นของกรรมฐานอืนอ่นๆตอนนี้สำหรับอนาปานุสติกรรมฐานก็หมายถึงว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เรื่องนี้เราพูดกันมาหลายพันครั้งปีหนึ่งสามรอหกสิห้า 1, 3, วัน ดูเหมือนว่าจะพูดทุกวันจำกันได้หรือเปล่าสำหรับท่านผู้เก่าสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ควรจะเข้าใจไว้ด้วยอย่าถือว่าเป็นผู้มาใหม่จะมาใหม่ขนาดนี้ก็ดีใหม่ที่หลังก็ดีคำสอนใดก็ตามทีที่สอนไปแม้แต่สอนก่อนก็ต้องถือว่ารู้คำสอนนี้ ว่าคนถ้าไม่หวังดีจงอย่ามาอยู่ที่นี่จะตอบใช้คำว่าไม่รู้อยู่ก่อนนั้นไม่ได้ในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ใช้คำว่าไม่รู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งระเบียบระวินยัยมีฟังกันไว้ทุกวัน สำหรับท่านที่บวชเก่ากลับทำตาเป็นตากระทูหูเป็นหูกระทะไม่สนใจกัรระเบียบวินัยที่กลาบไปแล้วนั่นเป็นความเลวที่สุดของท่านจงมีความสำนึกตัวไว้ด้วยว่าเราเลวเกินกว่าที่ใครเขาจะคบเราได้ แั่น,นอกจากนั้นความเลวของท่านผู้เก่าที่มีอยู่ยังไม่ยิ่งไปกว่านี้ซึ่งได้รับรายงานจากคนภายนอกที่คนคนจะเชื่อได้อันนี้ก็จะยกกันไปรู้ตัวจงกลับใจกลับความประพฤติเสียถ้าไม่กลับใจไม่กลับความประพฤติเพิ่งรู้สึกเึงว่าไม่ช้าท่านก็ต้องออกไปจากที่นี้ เพราะว่าจะต้องปฏิบัติตามปฏิบัติาขององค์สมเด็จพระจินาสีอย่างพระวักลิไม่สนใจในการปฏิบัติธรรมเป็นผู้นั่งฟังธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล้ชิดทุกวันสิ้นเวลาสามปีแต่เทาว่าพระวักลินี้ก็ไม่เคยได้อะไร สนใจแต่พระรูปพระโฉมก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเะนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าพระวักคะลิไม่เอาไหนสมเด็จพระจอมไตรยจรึงทรงตัดสินว่าไทยขับพระวักคะลิออกจากสำนักนี่จงจำไปดูว่าสำนักในพระพุทธศาสนา ไม่ได้ตั้งใจประคับประคองคนเลวเขาประคับประคองกันแต่คนดีแม้แต่อ,องค์สมเด็จปัิินสีก็เช่นเดียวกันขอบรรดาพิสุปชมนเณรอุมบาสุอุมบาสิกาทุกท่านจงรู้สำนึกตัวที่ใครเขาไม่ว่าไม่กล่าวไม่ติไม่เตียนเจ็บเพิ่งคิดว่าเขาต้องการเรา ความจริงนั่นเขานั่งดูจริยาของเราต่างหากว่าเราพอจะคลายความเลวลงบ้างหรือไม่ถ้าไม่คลายความเลวลงเพียงใดไม่ช้าความเลวที่เราทำไว้มันจะสะสมตัวแล้วก็จะไม่มีทางเลี่ยงมันใจผลต่อท่านมาถึงเวลาอันสมควรความจริงเราให้โอกาสกันมากเกินไปแล้ว ตอนนี้ไปจงพยายามกลับใจทรงไว้ซึ่งความดีในอันดับแรกขอทุกท่านทั้งเก่าและใหม่เลวหรือดีกลับตัวกลับใจปฏิบัติตามนี้อันดับแรกที่สุด ให้ทุกท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานอย่าลืมนะผมแนะนำให้ท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานผมไม่ได้บอกให้ท่านสนใจในเพลงละครใดๆไม่ได้สอนให้สท่านสนใจในความเป็นคนเจ้าชู้ ไม่ได้สอนให้ท่านสนใจเป็นคนโลภมากและโมกโลภมากในลาบสการะซึ่งเป็นจริยาที่มีการไม่สมควรพระประกอบอาชีพไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ทรงต้องการประกอบอาชีพก็เป็นความโลภเมื่ออยากจะโลภหมดก็มาในพุทธศาสนาทำไมยอยู่เป็นครวาสโลภด้ตามสบาย และก็ผมไม่ได้สอนให้ท่านตั้งใจในตั้งไว้ในความโกรธในความเพยียบบาดการอิจฉาในสิยาบุคคลอื่นแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็สามารถจะไปนินทาได้ทั้งท่างทางี่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ทำอะไรเ็ร้อนตัวกันไปเองคิดว่าทำหาครูบาอาจารย์บีบบังคับส่วนน้นบ้างส่วนนี้บ้างดีก็ดาชั่วก็ดา อันนี้ไม่ได้เตือนท่านไม่ได้เตือนให้มีกิตจย่างนี้และก็ไม่ได้สอนให้ท่านมีความหลงตัวเองเป็นสําคัญถ้ายังนึกว่าท่านดีอยู่ก็สแสดงว่าท่านเร็วที่สุดของความเร็วใครบ้างปฏิบัติตามนี้ก็จำไว้ก็แล้วกันรู้ตัวไว้ ความจริงเขารู้กันมากแล้วทั้งพระทั้งครวญชาวบ้านเขรู้เกือบจงหมดประเทศแล้วถ้าตัวขคนตัวเองยังไม่รู้ก็เรวเกินไปสำหรับอนาปา,านุสติกรรมฐานผมขอแนะนำให้ทุกท่านใช้ทุกอิทิยาบทที่ทรงอยู่จำไม่ดีดีนะ ถ้าว่าท่านใช้ทุกิริยาบทที่ทรงอยู่แล้วก็อารมณ์จิตมันเลี้ยวเข้าไปหาความเร็วไม่ได้จะมีเวลาว่างเพื่อสร้างความเร็วตรงไหนจะกินอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะทำการงานอยู่จะพูดจาปราะัยก็ดี ให้เอาใจของทุกท่านกำหนดจับอนาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นปกติจำได้ไหมนักก็ลองคิดดูทีเดียวว่าถ้าเราเอาจิตไปจับอนาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นปกติจิตมันไม่มีเวลาว่างจากการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก นวจิตดวงนี้มันจะอารมณ์เลวมาจากไหนอกุศลกรรมใดๆที่ให้มาเข้าแทรกจ,จิตได้โปรจดจำเปดูว่า,าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจงทำเป็นปกตินี่ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านเลือกเวลาทำ ขณะใดที่ใจของท่านยังตื่นอยู่แม้ตาจะหลับแต่ว่าใจยังตื่นอยู่ให้เอาจิตกาหนด,ดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้เสมอเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกในด้านของมหาคติประทานสูตรเท่านี้ก็พอ รู้ไว้เสมอแม้แต่เวลาที่เราจะพูดจะคุยกันจิตใจก็ตั้งกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้ด้วยบางท่านคิดว่าจะเครียดเกินไปแต่อย่าลืมว่าผมทำมาแล้วมันไม่ใช่ของหนักของคนที่มีความประสงค์ดีกับตัวนะยะเวลาใหม่ๆมันก็จะลืมบ้าง ถ้าเราตั้งใจไว้ทรงสติสัมปชัญญะไว้ว่าเราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเขา้าให้ใจออกคือให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ ถ้าหากว่าจิตรู้สึกว่าจะว่างไปนิดหนึ่งถ้าเราจะกำหนดรู้จะพาอลมให้ใจเข้าใ,ใจออกรู้สึกว่าจะว่างๆไปสำหรับท่านที่ต้องการภาวนาแม้แต่ท่านที่จะเดินมิปัสนายานก้าวไปสู่ระยะไกลเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเข้าให้ใ,ใจออกการจเจริญพระกรรมฐานตั้งแต่เริ่มต้นจึงกระทั่งจบความเป็นอหรหันต์ และก็ทรงความเป็นพระอรหันต์แล้วเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเข้าให้ใจออกแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสแก่สารีบุตรว่าสารีบุตรตาก่อนสารีบุตรเราเองก็เป็นผู้มภากพุทธานาปานุสติกรรมฐาน คำว่ามากก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเป็นปกติทั้งนี้เพราะไรเพราะว่าอนนาปานุสติกรรมฐานหรือว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกนีเป็นกรรมฐานนะงับกายสังขารคือเป็นกรรมฐานใครอารมณ์เครียดของจิตใจ และก็เป็นกรรมฐาน,ในใคลายอารมณ์เครียดทางร่างกายอาการเครียดทางร่างกายมีทุกเวทนาเป็นตน้นเราทรงอชาญในอนาปานสติกรรมฐานได้ก็คล้ายๆกับคนฉีดมอร์ฟินซึ่งเป็นยาระงับปวดนี่เป็นยาระงับเวทนาอนาปานสติกรรมฐานจงทำให้มากจงยาละ ต่อที่นี้ไปเราจะสังเกตกันได้ว่าพราะเนนองค์ใดก็ดีดอุมบาสุคุมบาสิกาคนใดก็ดีที่พูดเล็วทำเลวคิดเล็วแสดงการเลวจะได,ด้รู้ได้ว่าคนนั้นทิง้งการกระดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจำไว้ให้ดีนะ ว่าปีต่อไปเดือนยะต่อไปนี้มีความจำเป็นที่จะต้องเคร่งเครียดต่อปฏิบัติานักเพราะว่าเวลานี้พระพุทธศาสนากำลังถูกย่ำยีถ้าพระเนนุมบาสุกุมบาสิกาของเราไม่ดีมันก็พาพระพุทธศาสนาเศร้าหมองไปด้วย สำหรับอมบาสุอมบาสิกาที่เข้ามาอยู่นี้จงรู้ตัวไว้ด้วยอย่าสร้างตนทำตนให้ผิดระเบียบิน,นัยนจะมาจากไหนไม่สำคัญมีฐานะเช่นใดไม่สำคัญมีความสำคัญอยู่อย่างเดียวปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบิน,นัยนมีความสะอาดมัธยัติหมดจดไหม มีจริยาวาจาดีไหมถ้าไม่ดีเชิญไปได้ท,ทันทีถ้าไม่ไปก็จะเชิญไปเรามาจะระวังคนที่ทำตัวทำใจเร็วๆนั่นไม่อยู่ <c oughs> ตอนนี้ไปแต่ก็เห็นว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกมันว่างเกินไปก็ใช้คำภาวนาควบ ธรรมภาวนาเป็นของไม่อยากเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโทหากว่าทุกท่านมีความขยันมันเพียงในการตั้งใจจริงพยายามกำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกไว้เป็นปกติและเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโท นี่เวลาปีนี้เราสอนก็นจะข้อกิจไม่อนุญาตในกระบบใดใดทั้งหมดอนุญาตกันตามใจนี่รู้สึกว่าจะเลอะเทอะเกินไประวังนะพระก,ก็ดีเน่งก็ดีอ,มบ,อมบาสุกอุบาศิีกาก็ดีใครก็ตามทานเลอะถ้าเลอะมาลัยขับกันเมื่อน,นั้นไม่เลือกว่าเวลาเข้าบรรษาออกบรรษา ตอนนี้คบคนชั่วไม่ได้แล้วหรือว่าการบีบรัดภายนอกบีบรัดเข้ามามากจำเป็นที่จะต้องกำจัดคนชั่วภายในให้หมดไปตั้งตัวตั้งใจทำความดีไว้ให้ดีแล้วก็เมื่อบรรดาท่านหลายกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกอยู่อย่างนี้เป็นปกติ อะไรที่ไหนมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือฌานสมาบัติตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกไว้เสมอนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำงานอยู่พูดอยู่หรือว่ากินอยู่ก็ไม่ยอมละกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกถ้าพอใจในคำภาวนาก็ภาวนาไปด้วย อย่างนี้ฌานโลกีที่เพิ่งเกิดกับท่านในอันดับของฌานสี่อย่างเร็วที่สุดเพียงระยะหนึ่งเดือนทุกท่านจะทรงฌานสีส่หมดถ้าอยาถามว่าผมรู้ได้ยังไงผมขอพูดชัดๆว่าผมทำมาแล้วและก็ผมทำอย่างนี้เพียงแค่วันที่สของการอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ผมเองนี่แหละกับเพื่อนีสองคนเข้าถึงฌานสีด้วยกันทั้งหมดแล้วพวกท่านจะมาเถียงว่ามันเป็นไปไม่ได้นะไม่ได้ผมทำมาแล้วไอ้ที่ได้มาไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสเอาจริง,เอ,รงเอาจังตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์เท่านั้นและคนที่จ่ทรงจิตอารมณ์ทรงอยู่ในฌานเนี่ยเขาไม่โูดมาก ไม่รุมร่ามกับน่ายของความรักไม่รุมร่ามกับน่ายของความโกรธไม่รุมร่ามกับน่ายของความโลภไม่มีความหลงในตัวเองไม่แสวงหาทรัพย์สินนอกขอบเขตในความเป็นสมณะ ไม่สแสวงหาลาบโดยการขอไม่มีเขตจํากัดไม่ว่าใครต่อใครเห็นหน้าใครก็ขอด่าไอคนที่มีความโลภแบบนี้มันไม่ใช่พระมันเป็นโจรและต้องไม่มีการค้าขายใดๆที่เราอยู่ไม่อยู่ในฐานะแห่งความจําเป็นผลรายได้ถ้าจะได้มาในกรณีพิเศษผลน,นั้นต้องอยู่ในส่วนกลาง ไม่ใช่อาไปรวบรวมให้เป็นสมบัติของตนนี่เราเห็นว่าคนที่ทรงชันเขามีความเรียบร้อยของจิตยอย่างนี้เราจะเป็นที่สังเกตได้แล้วก็ผู้ทรงชันจะเข้าสังคมใดๆก็ตามจะไม่มองดูความดีและความเลวเของบุคคลอื่นไม่ติใครจะมีความกตัญญูรู้คุณต่อบคุคคลผู้มีคน ไม่อาตตัญยูต่อผู้มีคนแม้แต่ผู้มีคนก็เป็นอินทาทั้งๆท,ท,ที่เขายังไม่ทำอะไรกำลังใจอย่างนี้ไม่ใช่กำลังใจของผู้สงฌานเป็นกระเพื่อกำลังใจของผู้มีสันดานเป็นสัตว์ในอบายภูมิเอาละต่อที่นี้ไปก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจกำหนดรูด้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออก เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทที่ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะตลอดชีวิตที่ท่านโบสถอยู่ในฐานะที่ท่านเป็นองค์ฟ้าพระกองสมเด็จพระบระมอรค์สามเด็จพระบรมครูอะไรสำหรับวันนี้การเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้วขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกและวควบคู่กับคำภาวนาวาพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาใ,ใจออกนึกว่าโทโธจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านท่านเห็นว่าสุข